ขณะที่ผลกระทบทางเศรษฐกิจต่อไต้หวันเกิดขึ้นแล้วนะคะเป็นมาตรการตอบโต้ของจีนในครั้งนี้ต่อไต้หวันด้วยการสั่งห้ามนำเข้าสินค้าไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลผลไม้และปลาแช่แข็งขณะที่ความสำคัญของไต้หวันในเวทีระดับโลกมองข้ามไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นผู้ผลิตชิปหรือว่าสมองกลเซมิคอนดักเตอร์ของอุปกรณ์เทคโนโลยีที่สำคัญอย่างมากในระดับโลกและถือว่าเป็นไพ่ใบสำคัญที่นำไปสู่การแข่งขันอย่างมากระหว่างสหรัฐและจีนเพื่อช่วงชิงความเป็นพันธมิตรในการผลิตชิปจากไต้หวันด้วยติดตามรายงานจากคุณกัญญาณัฐ เตโชติอัศนีค่ะ
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ผู้คนทั่วโลกใช้งานอยู่ในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นแล็ปท็อป โทรศัพท์มือถือ และชิ้นส่วนประกอบรถยนต์ ส่วนใหญ่แล้วจะต้องผ่านสายพานการผลิตจากไต้หวันมาก่อน นั่นคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้เกาะเล็กๆ ที่มีประชากรประมาณ ยี่สิบสาม ล้านคนอย่างไต้หวัน มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อเศรษฐกิจของโลก เบื้องหลังที่ทำให้ไต้หวันมีมูลค่าทางเศรษฐกิจเป็นอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของโลก คือนโยบายอุตสาหกรรม ห้าบวกสอง ที่ผลักดัน ห้า อุตสาหกรรมหลัก คือเทคโนโลยีชีวภาพ พลังงานสีเขียว เทคโนโลยีการป้องกันประเทศ ภาคเครื่องจักรกลอัจฉริยะ และ Internet of Things รวมทั้งส่งเสริมอีกสองแนวคิด คือแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน และแนวคิดการพัฒนาการเกษตรแบบใหม่ นโยบายนี้คือเบื้องหลังที่จะผลักดันให้ไต้หวันกลายเป็นซิลิคอนแวลลีย์แห่งเอเชีย ไต้หวันมีบริษัทชื่อดังด้านเทคโนโลยีอย่าง Foxconn ผู้ผลิต iPhone ให้ Apple รวมไปถึงสินค้าของแบรนด์ดังอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft เอช พี ไอ บี เอ็ม และล่าสุดบริษัทปตท.ของไทย เพิ่งร่วมมือกับ Foxconn พัฒนาแพลตฟอร์มผลิตยานยนต์ไฟฟ้า และส่วนประกอบหลัก เพื่อรองรับอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี ในประเทศไทย บริษัทผู้ผลิตอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และผู้ผลิตแล็ปท็อปชื่อดังอย่าง Acer ASUS และ BenQ อีกหนึ่งบริษัทที่สร้างรายได้กว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของไต้หวัน คือบริษัทผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง TSMC ที่แนนซี่ เปโลซี ประธานสภาล่างของสหรัฐให้ความสำคัญด้วยการนัดเจรจากับ มาร์ค หลิว
The yeas are sixty-four, the nays are thirty-three.
ประธานบริษัท ที เอส เอ็มซี เพื่อหารือเรื่องการ บังคับใช้กฎหมาย
Three-fifths of the senators duly chosen and sworn having voted in the affirmative, the motion is agreed to
ชิปและวิทยาศาสตร์ ที่สหรัฐ เพิ่งผ่านการอนุมัติใน สภาคองเกรสเมื่อไม่นานมานี้
and the point of order falls.
TSMC คือผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์ราว ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของเซมิคอนดักเตอร์ทั่วโลก ทำให้บริษัทสัญชาติไต้หวันแห่งนี้กลายเป็นหนึ่งในบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลก คู่แข่งรายสำคัญของ TSMC คือ ซัมซุง ของเกาหลีใต้ กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ ประเมินว่าเศรษฐกิจของไต้หวันจะไล่ตามทันเศรษฐกิจของเกาหลีใต้ในปี สองพันยี่สิบห้า แต่เศรษฐกิจของไต้หวันสามารถเติบโตแซงเกาหลีใต้ได้ตั้งแต่ในไตรมาสสองของปีนี้แล้ว ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่มีความต้องการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพิ่มขึ้น ส่งผลให้รายได้ของ TSMC เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดอีกด้วย นอกจากนี้ไต้หวันยังมีความเชี่ยวชาญในด้านอุตสาหกรรมหนัก ชิ้นส่วนประกอบยานยนต์ที่ผลิตให้กับบริษัทระดับโลกอย่างเทสลา อุตสาหกรรมปิโตรเลียมและอวกาศด้วย ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจของไต้หวันจะเติบโตอย่างก้าวกระโดด แต่ทั้งหมดนี้เติบโตมาจากภาคอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้น ภาคอุตสาหกรรมอื่นๆในไต้หวัน โดยเฉพาะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอย่างซบเซาจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และภาวะเงินเฟ้อ ความตึงเครียดจากสงครามการค้าของจีนและสหรัฐ ทำให้ผู้ประกอบการไต้หวันพยายามหาทางเลือกในการยกย้ายฐานการผลิต ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินจึงริเริ่มนโยบายมุ่งใต้ใหม่ ที่สนับสนุนให้ไต้หวันกระชับความสัมพันธ์กับประเทศอาเซียนมากขึ้น ผู้ประกอบการไต้หวันเห็นว่าตลาดที่มีศักยภาพมากที่สุด คือสิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย และไทย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มูลค่าการค้าระหว่างไทยกับไต้หวันอยู่ที่ สี่แสนล้านบาท โดยไทยส่งออกไปยังไต้หวันจำนวน หนึ่งแสนล้านบาท และไทยนำเข้า สองแสนแปดหมื่น ล้านบาท สินค้าที่ไต้หวันและไทยนำเข้าและส่งออก คือแผงวงจรไฟฟ้าและเคมีภัณฑ์ หนึ่งสิ่งที่สร้างความเสี่ยงให้กับเศรษฐกิจไต้หวันในขณะนี้ คือไต้หวันนำเข้าและส่งออกไปยังจีนมากที่สุด คิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการส่งออกของไต้หวัน ในขณะที่จีนกำลังปิดประเทศจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อาจส่งผลให้เศรษฐกิจของไต้หวันซบเซาตามลงไปด้วย แต่การเดินทางเยือนของแนนซี่เปโลซีในครั้งนี้ ส่งผลให้จีนระงับการนำเข้า
To remind
และส่งออกผลไม้ตระกูลส้ม
some uh, and inform others.
ปลาสีกุล ปลาดาบเงิน และทรายจากไต้หวันอย่างไม่มีกำหนดในทันที โดยระบุว่าสินค้าเหล่านี้คือสินค้าปนเปื้อน เพราะตรวจพบยาฆ่าแมลงและเชื้อโควิด สิบเก้า แม้ว่าส้มและปลาจะไม่ใช่สินค้าส่งออกสำคัญ แต่ก็เป็นสัญญาณที่จีนเตรียมใช้มาตรการทางเศรษฐกิจเป็นอาวุธในการจัดการกับไต้หวันแล้ว กัญญาณัฐ เตโชติอัศนี ไทย พี บี เอส รายงาน